Người mang cho em tổn thương em vẫn yêu, vẫn không thắng nói một lời, để rồi nhận lấy em những vết cắt cắt sâu vào trong tim người. Muốn yêu một
โกลเด้นเติมเกม ร้านค้าเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น เติม ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี อยากเติมเกมถูกคุ้มต้องแอดไลน์ Golden เติมเกม อย่าลืมต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะ และอย่าลืมกดติดตามเพจ Golden เติมเกมจะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมเกมไหนก็ทักมาเลย รับรองคุ้มทุกเกม ถูกจนไม่อยากกลับไปเติมเองอีก ก็สวัสดีครับอยู่ผมหนุ่มนายชายโสดอายุ ยี่สิบแปดเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ฟอเรนติโน่ offlane เจอกับอ่าหยานเนาะมามาดูเลยนะครับผมเฮ้ยพี่ทำไมพี่นี้พี่ไม่ได้เดือดพี่ไม่บุกหนักเหมือนแต่ก่อนวะนะครับผมถ้าบุกหนักแล้วพี่ไปโยนอ่ะเพื่อนด่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเกมนี้พี่จัดให้เลยก็แล้วกันตามใจน้องๆนะครับผมมาโยนเกมนี้จะไปโยนให้ดู จะโยนแบบเขาเรียกว่ายังไงโยนแบบมีประโยชน์นะครับผมไม่ได้โยนเปล่าๆนะนะเกมนี้มาดูกันเลย นะครับ พี่มาละ ใคร เหมือนเราเรียกมันจะเอานะ buff ฟ้า buff ฟ้าเนี่ย หิวเหรอ ผู้ยุติสงครามมาแล้วน้องยัดเข้าไป หึ งง double kill แบบงงๆ เอ้า triple kill แบบงงๆ <laughs> เฮ้ยหยานมามันแค้นเลยเฮ้ยเดี๋ยวแค้นแค้น มาเด้ ทำอะไรได้ต้นเกมกับเราอ่ะหืมหืมริมซอยไปน้อง จัดการ fighter ก่อนเหรอได้เอายังไงยังไง อย่าหนีนะมึงไปไหนมึงไปไหน หืมขอโทษเหรอขอโทษไม่มี อ่าเรียบร้อยกูตาย กำลังมากำลังมาพี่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 เกิดแล้วพี่มาเลยนะครับผม ไม่ต้องไปเลนล่างไม่ต้อง อ่ะเฮ้ยซีเนียลเข้าไปในป้อมไปในป้อมเหรอเอายังไงหายาเพื่อนเลิฟ มึงไปไหน อุ้ยเฮียลำผิดคอมโบอ้าวกูตายโอ้ไม่น่าตายช็อตนี้จริงๆนะครับผม ต่อมาละ ต่อมาละตรงตีก็เปล่า โอ้เฮียโดนอ๋อยแดนผิดทาง ไม่ไปเลนเอาเฮือขอโทษเลยเพื่อนปาดอกผิดด้วยกูมืดเพื่อน เอ้ยไปเลนด่าพ่อแล้วมั้งเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยขอโทษเพื่อน เอาแล้วมันยังไงเนี่ยสี่เนี่ยเพื่อนเลิฟสี่ดอกจังหวะหึหึไปไหนไปไหนส่งตัวมึงอะ <laughs> นะครับผมอย่านะมึงอย่านะอย่านะ อย่ามาละกลับก่อนบ้านก่อนนะเพื่อนนะ เอ้าจะเอาต่อไม่บอกแล้วบัดโท ได้หมดแหละ ได้หมดแหละกูเคยทิ้งมึงไหมเพื่อน กูถามแล้วกูตาย กลางเหรอได้นะเวเลสเปิดก่อนเลยน้องสวยเยี่ยม
An enemy has been
เยี่ยม ไม่ต้องพักบวกเลยจังหวะเนี้ยมันยังไงซีเนียลฮะยังไงซีเนียล ตอนไม่โดนเฉย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ้าวเฮียหยานหลอยป้อมกูละหยานมันเหลาละมันเหลาป้อมกูละ น่าจะทำงานกับป้อมเราไม่ได้นะหยานเพื่อน
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ใจเย็นไม่มีอันติขู่ไปงั้นแหละ
เอาไว้ค่อยคิดก็
ขู่ไปงั้นแหละ นะครับผมขู่เขากลัวไง
จัดการ fighter ก่อน
เราแม่งไม่กลัวกูด้วยอ้ามาสองอ้าเรียบร้อยไม่มีอันติห้าวไง ห้าว
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
ไม่เล่นแล้วล่างอ่ะ มันลุมพี่นะครับผม หยานชีเดียวลุมพี่ไปเล่นบนดีกว่า <laughs> ครับผมใครจะเล่นล่างก็เล่นไปนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทำไมต้องลุมผมด้วย ผมฟอเรนตัวบอบางก็เนี่ยบางมากนะครับผมเจ้าปะล่ะ ได้หมดนะ มึงจะเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมามีคนมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออยู่บนก็โดนลุมเพื่อน เพื่อน ล่างกูก็โดนสองหนึ่ง กูหนีมาบนกูก็โดนสองหนึ่งฆ่ามันดิเอาดิเอาดิเอาดิ นี่ลูเมียไม่มี damage อ่ะแล้วซีเนียลลงด้วยเจ๊งไหมเนี่ย
ความ
เจ๊งไหมเนี่ยเอาหยานเติมด้วยและฮายากำลังมาฮายาอยู่กลาง เจ๊งไหมเนี่ย
ของเรา
ไม่เป็นไรเวเลสกูตึงอยู่เวเลสตึงอยู่ตัวตัวเนี้ยตึงอยู่จำชื่อได้ตึงอยู่พี่มาแล้วเวเลสเพื่อน พี่มาแล้ว มึงอี
ป้อมเลนกลาง
อ๋อเวเลสโทษทีเพื่อนอ๋อ หยาบช็อตนี้หยาบจริง ตึงใช่ไหม เวเลสมันตึงอยู่แล้วเวเลสพี่สอนมากับมือนะครับผมเวเลสอะ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เอาแล้ว แล้วฮายาตายอะไรอะ ที่ไม่ดูเนี่ย ฮายาอยู่กลางแล้วตายอะไรวะ
สอง
ถอย
ไอ้ไม่ถอยไม่ถอยไม่มีคำว่าถอยอ่ะสำหรับพี่ไม่มีไม่มี ไม่ได้กดถอยเกมเนี้ยพี่บอกเลย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ยังไงหยาน
Team has destroyed a
มึงจะเอาพี่เหรอแดดแดดไปไหนมึงจะเอากับพี่เหรอ เอาสีเนียวลงแล้วยังไงยังไง อืม ยี่ป่าไม่โดนอีกละ ระเบิดน้องพี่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 ตามไม่ได้แล้วน้องถอยมาน้อง อ่าวืดด้วยระเบิดระเบิดกดเออโอเคสวยระเบิดออกเกาะ ไปไปจังหวะนี้ตัวใครตัวมันเลยน้องเอ้ย ยกดิมึงยกดิไอ้นี่มันซอยปีหลายรอบแล้วระเบิดน้องยกกูดิ เอาสวยๆนะเพื่อนเอาสวยๆนะ ยกตายบอกกูใส่สุดเพื่อน
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดี
ยก ยกสด ยก เรียบร้อย flicker เหรอหมดแล้วมึงอ่ะ หมดแล้วมึงอ่ะอื หมดทุก skill ก็หนีไม่รอดพี่หรอกน้อง ฟ้าเพื่อนกลับ กลับ อย่ามันเหลาล่างเราอีกแล้วนะครับผมเราบวกเยอะเกินไปหน่อย <laughs> เคียเอาลูเมียมากันป้อม <laughs> กอบเลนไม่แยกดันในเกมเนี้ย เออเอาริมกูตาย ไม่เอาก็ได้ว่าคีบอะไปมากลางต่อ บอกเลยว่าต่อ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
รอเลี้ยว อยู่กลางเนาะ
ขอให้โชคเข้าข้างเขา
อย่าเนาะเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บคีบไปชิ่งอยู่เก็บคีบไปชิ่งอยู่ เอามันแดดโลบเพื่อน ริมไม่ถอยแล้วเพื่อนไม่ต้องกดถอยเพื่อนสุดสุดเก็บไว้พี่มาพี่น้อง อันนี้คือต้องถอยแล้วหมดอันนี้พี่พี่หมดนะผม เอาเฮียชิงหยานอีก
Ally has been defeated. Enemy double kill.
เอาชิงหยานอีกปะโท หยานกวนติ ถอยเลยจ้า เวเลสกำลังไปเพื่อน ทำเวเลสกูเหรอ ทำเวเลสกูเหรอ ขอบคุณครับที่กันให้แล้วกูสุดอ่าเรียบร้อย เฮือริมกูตายด้วยเลย กูไม่เกิด ต้องให้ถอยเหรอให้ตายยังดีสักกว่าบอกเลย ให้ตายยังดีสักกว่า มหาเทพสามหนึ่ง อือหือมันนัวมันนัวมาก เอ้าตายอีก น้องสุดน้อง
รวมกัน
เชื่อพี่
เราอยู่
อย่าลืมต้องสุด เพื่อคนดูพี่ทำได้นะครับผมมันต้องสุดถึงแม้จะบอกว่าเราไปโยนก็ช่างมัน นะ พี่มันตัวบั๊กเซิร์ฟไปแล้วน้องพี่มันตัวบั๊กเซิร์ฟอยู่แล้วสวย อือไม่น่ารักพี่เลย นี่ พี่มันตัวบั๊กเซิร์ฟไปน้องไม่ต้องห่วง แต่พี่ได้หยิบฟาเรนแล้ว รับรองจะมีการโยนเกิดขึ้น <laughs> นะครับผม
เสียบรรยากาศสิ
เอ่อ สิบสองคิวเองอ๋อสิบสองคิวตายหกกันนะเนี่ย ขอเงินหน่อยหายาเพื่อนโอ้โหแล้วโอ้เต็มเลย ยาบเอาเนียบเนียบเนียบเอาเนียบเพื่อน แล้วเวเลสกูมาแล้วอ่ะยังไงล่ะเวเลส สลิมมันสั่งถอยอีกแล้วเว้ยสลิมมันใจไม่สู้อ่ะ ขอเงินหน่อยสิเนี่ยเพื่อนมีเงินเท่าไหร่ปล้นโอ้โหผักหนีเอาตีตัวหลังก่อนเลยก็แล้วกัน พยาฟิกโอเค ไปถอยแล้วเพื่อนพี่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 ฝากด้วยนะ คือตอนนี้พี่หมดแล้ว <laughs> พี่ไล่ให้หมดแล้ว <laughs> นะครับผม เนี่ย เขาเรียกว่าการยังไงอะ จริงๆพี่มีอิทธิพลต่อทีมตรงข้ามมากเลยนะตอนเนี้ยถ้าพี่เล่นอย่างเงี้ยนะครับผม เขาต้องลุมเท่านั้นนะครับผมหนึ่งหนึ่งเอาไม่ลงอยู่แล้วถ้าพี่เล่นอย่างเงี้ยกลัวพี่บอกเลยนะครับผมนี่เขาเรียกการแบกนะครับผม แต่เกมนี้ค่อนข้างที่จะโยนหน่อยนะ จริงๆ แต่ถ้าไม่โยนมันก็กดเขาไม่ได้อะจริงนะครับผมมันก็เล่นเล่นไม่ได้เงินก็ทรงๆไปเงินก็ไม่ได้นำนะครับผมถ้าเราไม่เล่นอย่างเงี้ยนะนะครับผม
สิที่รัก
อ่ะชนะ <laughs> ไอ้เชี่ยเล่นโคตรโยนชนะเฉย พี่น่าจะได้ เอ็ม อ่ะจริงพี่บุกขนาดเนี้ยพี่พาเพื่อนบุกขนาดเนี้ยจริงๆแล้วลัมเบอร์เอาด้วยนะจริงๆพี่พี่พิมพ์ตั้งแต่อยู่ในห้องอ่ะพี่บอกว่าใส่สุดนะเกมเนี้ย อืมระวังพี่บอกระวังหลังให้ด้วย <laughs> อ้าวพี่ทำไปแล้วนะ <laughs> ไม่โดนด่าเว้ยนึกว่าจะโดนด่าก็ประมาณนี้ครับนี่นึกว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye รักทุกคน
คุณช่างสดใส ดังฤดูร้อน
นะครับผม